อาตู่จ๋ายอาร์ม ร่วมพิธีบวงสรวงละครเวที โหมโรงเดอะมิวสิคัล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของโรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศได้ฤกษ์ทำบุญพิธีสงฆ์พร้อมทำพิธีบวงสรวงละครเวที โหมโรงเดอะมิวสิคัล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ละครเวทีเรื่องแรกของโรงละครในวาระเดียวกัน เมื่อวันจันทร์วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากทีมนักแสดง และเหล่าทีมงานจากละครเวทีโหมโรง เดอะมิวสิคัลที่มาร่วมงานบุญด้วย อาทิ อาตู่นพพล จ๋ายไทยทศมิตร อาร์มกรกัน แนนสาธิดา ครูเบิ่งทวีศักดิ์ แบงค์เฉลิมรัตน์ ใหม่ณัฐฐาลอย นายมงคล ครูรักศรัทธาทิพย์ บอมสินเจริญ เบิร์ดผาม และอื่นๆ พร้อมด้วยมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะและ ผู้บริหารจากบริษัท Workpoint Entertainment จำกัด มหาชน และผู้บริหารจากโรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศที่มาร่วมพิธีก่อนจะเตรียมเล่นละครเวทีกันในวันที่ สี่ถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ โหมโรงเดอะมิวสิคัล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ละครเวทีที่มีดนตรีเป็นตัวเอกที่จะสะกดทุกอารมณ์และปลุกจิตวิญญาณของดนตรีไทยให้ลุกโชนอีกครั้ง จัดแสดงระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น เจ็ด สยามสแควร์วันเพียง สิบ รอบเท่านั้น เปิดขายบัตรวันนี้แล้วทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์โทร ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก โหมโรงเดอะมิวสิคัลเป็นละครเวทีจากบริษัท Workpoint Entertainment จำกัด มหาชน ซึ่งสร้างจากภาพยนตร์ชื่อเดียวกันที่ฉายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นำแสดงโดยกรกันสุทธิโกเศษ สาธิดาพรหมพิริยะ ทวีศักดิ์อัครวงศ์ ศรัทธาศรัทธาทิเป็นต้น กำกับการแสดงโดยธีรวัฒน์อนุวัฒน์อุดม มีการจัดการแสดงละครเวทีเรื่องนี้ทั้งหมด สี่ ครั้ง คือในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง ครั้ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดแสดงที่โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น เจ็ด ศูนย์การค้าสยามสแควร์วันทั้งหมด การจัดการแสดงครั้งแรกผลิตร่วมกับโต๊ะกลมโทรทัศน์ เดิมกำหนดจัดการแสดงในวันที่ สี่ ห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก วันที่ สามสิบ เมษายน และ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สิบห้ารอบก่อนเพิ่มรอบอีก สิบสอง รอบในวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมเป็น ยี่สิบเจ็ด รอบโดยเป็นละครเวทีเรื่องแรกที่จัดการแสดงในโรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศโดยจัดการแสดงรอบปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดโรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศการจัดแสดงครั้งที่สองใช้ชื่อว่าโหมโรงเดอะมิวสิคัลรีสเตจโดยนักแสดงและทีมงานชุดเดิมและผลิตร่วมกับโต๊ะกลมโทรทัศน์เช่นเดียวกันแต่มีการปรับเปลี่ยนในรายละเอียดโดยมีการเพิ่มเพลงแต่งใหม่ให้ผู้รับบทพันโทวีรขับร้องหนึ่งเพลงรวมถึงพัฒนาการในการเล่นระนาดของผู้รับบทนายสอน และมีการจัดทำบทบรรยายใต้ภาพภาษาอังกฤษเพื่อให้ชาวต่างชาติเข้าใจเนื้อเรื่องได้มากขึ้น เดิมกำหนดจัดการแสดงในวันที่ หกถึงแปด สิบสามถึงสิบห้า และ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนเพิ่มรอบอีกสองรอบในวันที่ ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมเป็น สิบสี่ รอบ